สวัสดีครับ ต้องไปแคมป์นะครับ วันนี้ขึ้นดอยนะครับ ก็ มาดูทุเรียนครับของสวนลุงเอ็มครับ ก็ มาฟื้นต้นด้วยครับช่วงที่แล้วก็เป็นโรคนะครับ วันนี้ก็จะมาดูต้นทุเรียนที่เรามาฟื้นนะครับ เพราะว่า อ่า ใช้เวลาประมาณสักสามเดือนนะครับ กลับมารอบนี้ก็ตกใจครับ เพราะว่าเรามาฟื้นต้นวันนั้นก็ ทุเรียนนะครับ เป็นโรคครับ ก็ให้ดูครับตอนนี้ติดลูกนะครับ อันนี้ครับ ก็แห้งครับอ่าครับ แล้วก็ตอนนี้ลุงเอ็มบอกว่า เออ พอไว้ ก็เริ่มไว้ลูกเลยครับ ตอนนี้ <laughs> เราก็ตกใจว่ามันมีลูกนะครับ นะครับ มีลูกนะครับ ตอนนี้มีลูกมาแล้ว อ่า ติดลูกประมาณสามสิบลูกนะครับ ก็ชาวสวนเอาไว้ลูกได้นะครับ ก็เรามาฟื้นต้นแปลงนี้นะครับ ก็ เจอสภาพ ทุเรียนอยู่บนเขานะครับ น้ำระบบน้ำก็ไม่ค่อยดีนะครับ ครับผม ระบบน้ำไม่ดีนะครับ ก็มาฟื้น แล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าก็ติดลูกนะครับ ทุเรียนติดลูกนะครับ ก็หอบเหมือนกันนะขึ้นขวดนะครับ อ่า ขึ้นเขาแล้วครับหอบเลยนะครับ ก็มาดูใบทุเรียนครับ ของลุงเอ็มครับ ก็ ถือว่าฟื้น ฟื้นดีนะครับ ก็ ใบก็เขียวดำนะครับ ก็ใบใบใบดีขึ้นครับ ก็มาเก็บภาพนะครับ ก็แต่ละที่พื้นที่น้ำเขาจะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ เอ จี นะครับ ที่สำคัญคือ เอ จี นะครับ พอเราได้ เอ จี ปั๊บเนี่ยใบทุเรียนเนี่ยก็จะฟื้นตัวแล้วก็เก็บน้ำในเซลล์เขาได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือเรามี เอ จี ในการช่วยนะครับ แต่ต้นก็ก็ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนบนเขาครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือโอเคนะครับ ให้ดูลักษณะต้นนะครับ เป็นต้นนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังครับ เป็นทุเรียนบนเขาครับ ก็ ติดลูก ก็ลูกค้าพอใจนะครับ ก็มาฟื้นต้นแล้วก็ได้ผลผลิตด้วยครับ ก็ใช้ในซิเพนทุกตัวนะครับ ที่นี่ครับ ก็ใช้แต่ซอยพลัสฟื้นต้นแล้วก็ ฉีดท้องกิ่งนะครับ ก็ อ่านี่มีลูกในตอนนี้ก็คิดประมาณประมาณอีกประมาณเดือนครึ่งสองเดือนก็ได้ตัดลูกครับ อ่า วันนี้ก็ ขอจบการเยี่ยมสวนของสวนลุงเอ็มก่อนนะครับ สวัสดีครับ